สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ครับจะพาทุกคนมาทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับปี สองพันยี่สิบสาม รูปโปรไฟล์ Facebook นะแบบไม่ให้ใครเห็นเลยขึ้นหน้าฟีดนะครับจะมีวิธีการขั้นตอนการทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคไปชมพร้อมกันเลยครับให้เราครับไปที่ Facebook นะครับผมนะโอเคนะครับแล้วก็มาที่โปรไฟล์ของเรานะครับอ่าทีนี้นะครับให้เราทำการมาเลือกรูปโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับคลิกเลยนะครับทีนี้นะครับให้เราทำการนะครับเลือกนะครับเลือกรูปโปรไฟล์นะครับเอารูปไหนก็ได้อันนี้มันเป็นรูปที่ผมทำปก YouTube ไว้นะครับเดี๋ยวผมหารูปโปรไฟล์ด้วยกันเลยนะครับตืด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 เดี๋ยวเอารูปไหนดีเอารูปนี้ก็ได้นะอ่ะนี่รูปชี้หน้านี่ก็ได้ครับนี่อ่ะแป๊บหนึ่งไม่บันทึกนะครับเอาแบบนี้นะครับทีนี้ให้เรามาดูนะครับผมนะข้างล่างครับแชร์การอัปเดตของคุณไปยังฟีดข่าวนะครับผมนะตรงนี้มันติ๊กอยู่นะครับผมนะถ้าติ๊กเนี่ยแสดงว่ามันจะขึ้นฟีดเพื่อนๆจะเห็นจะมากดไลค์กดชอบกดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะดังนั้นให้เราทำการติ๊กออกแบบนี้นะครับติ๊กออกแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสาธารณะอยู่นะครับก็บันทึกไปเลยนะครับรูปโปรไฟล์จะอัปเดตไปยังด้วยนะครับโอเคตกลงนะครับโอเคเห็นไหมครับทีนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับผมนะก็ไม่ขึ้นฟีดแล้วเห็นไหมครับตรงฟีดเราตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับผมนะอ่าก็จะไม่มีนะครับก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะครับทีนี้อยากให้เป็นส่วนตัวนะครับผมนะดูรูปโปรไฟล์นะครับเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปทำการแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะครับผมนะอ่าแล้วก็มาดูเพิ่มเติมนะครับไปที่เฉพาะฉันก็ได้ไม่ให้ใครเห็นก็ได้นะครับผมนะที่แรกนะที่เราทำนะไม่ขึ้นฟีดอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่อยากให้ใครเห็นก็มากดเฉพาะฉันก็ได้นะครับผมแต่ผมกดเป็นสาธารณะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไม่ให้ขึ้นหน้าฟีดนะครับไม่มีใครกดถูกใจแน่นอนนะครับผมนะไม่ไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่มีใครทันแน่นอนนะครับเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครกดไลค์เลยนะครับโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการเปลี่ยนโปรไฟล์ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ให้ใครเห็นนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ